ก็แค่สินค้าที่พวกคุณลักลอบมาเท่านั้นเอง ไม่ถึงขั้นต้องตามฆ่ากันหรอกมั้ง
พวกเขามาแล้ว
จะเอาพวกมันแล้วล่ะ อุ้ย อัดมันให้น่วมไปเลย
ระวัง ผู้คนที่ใช้ชีวิตบนท้องถนนมักพูดกันว่าชีวิตแบบนี้มาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่าย เหมือนว่าวันนี้เป็นวันที่ฉันต้องจ่ายบ้างแล้ว งั้นก็เริ่มกันเลย ชีวิตของฉันเรื่องราวที่หมุนไปตามโชคชะตานี้ ต้องเริ่มจากตรงไหนดีนะ ฉันชื่อว่า Billy เป็นหุ่นยนต์ต่อสู้นะ มีชื่อเต็มว่าหุ่นยนต์สงครามอัจฉริยะสายยิงสำหรับการปราบปรามภาคพื้นดินยังไงล่ะ สร้างขึ้นมาจากเทคโนโลยีที่สูญหายไปด้วยนะ อะไรกับเทคโนโลยีที่สูญหายงั้นเหรอฟังดูไม่เลวนี่ก็มันคือค่าซ่อมที่แพงมากนั่นแหละ ลูกพี่ Nico ก็พูดแบบนี้บ่อยๆนะ แต่ฉันว่าชื่อเต็มก็ฟังดูเท่ดีนะ แล้วก็ดูเป็นมืออาชีพด้วย อ้อตอนนี้บอสของฉันคือลูกพี่ Nico นั่นไงผู้หญิงผมสีชมพูที่ฝากกระเป๋าสักอื่นอยู่นั่นแหละ แต่ว่าลูกพี่ Nico ไม่ใช่บอสคนแรกของฉันหรอกนะ ถ้าที่ฉันจำได้ ฉันเคยอาศัยอยู่รอบนอกนิวเอริดู และทำงานให้กับชายที่มีอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ เราซื้อฉันมาจากกลุ่มพเนจร ตั้งชื่อฉันว่า Billy และมอบหมายภารกิจให้ฉัน ฉันไม่ได้โม้ซะหน่อยตอนนั้นฉันดังมากเลยนะเปิดตะพานก็ได้ยินชื่อฉันก็กลัวตัวสั่นกันหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยพอนึกย้อนกลับไปแล้ว ดูคนนั้นสิ เธอชื่อว่า Andy เธอเป็นเพื่อนร่วมงานฉันเหมือนกัน ใช่ เมื่อกี้ฝ้าสวยนี่ เฮ้อเดี๋ยวนะ กระสุนพุ่งไปทาง Andy แล้วเหรอ เดี๋ยวสิฉันยังเล่าไม่จบเลย จริงๆฉันควรจะอยู่รอบนอกซะมากกว่านะกลายเป็นหุ่นยนต์ที่ไร้เป้าหมายอีกครั้งผู้คนที่อยากสานอุดมการณ์ต่อได้เข้ามาคุยกับฉันอีกครั้ง สุดท้ายก็ตัดสินใจปล่อยฉันกลายเป็นอิสระ แล้วก็จากนั้น ว้าว กระสุนปิดฉากตรงนี้หน่อยได้ไหมเนี่ยใกล้จะจบแล้ว เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะใช่ อิสระกลายเป็นอิสระแล้วฉันก็เริ่มออกเดินทางมายังนิวเอริดูพร้อมกับเพื่อนผู้ที่ถ่ายภาพกับฉัน ท่ามกลางความวุ่นวายและความขัดแย้งมีผู้คนมากมายต้องการการปกป้องโชคชะตาพลิกผันทำให้ฉันได้รู้จักกับคันนิงแฮร์จบเร็วกว่าที่คิดนะยังไม่อยากได้คิดอย่างอื่นเลยจะรอดไปได้แล้วก็นะฉันสามารถจะไม่ดูสตาร์ไลท์ได้อีกต่อไป
บ้าเอ้ย เกือบโดนแล้วเชียว
อะไรเนี่ยนี่มันยิงไม่โดนนี่หว่า <laughs> ที่พูดไปเมื่อกี้ไม่นับนะยังไงฉันจะดูสตาร์ไลท์ไนท์ต่อไปเว้ย